ฮัลโหลฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็ห่างหายกันไปนานนะฮะเพราะว่า แท็บเล็ตของผมที่ใช้อยู่นะฮะมันเสียนะฮะต้องไปซ่อมใช่ไหมฮะก็ซ่อมกันยาวเลยทีเดียวนะฮะโอเค ก็สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวแอปMineBot นะฮะโอเคส่วนใครที่ดูผมยังไม่กด Subscribe ปุ่มสีแดงๆนะฮะก็กดเลยนะฮะกดเลยฮะโอเคฮะก็ Minebot ไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะใช้ได้ในการปิด Wi-Fi ผมจะลองปิดนะฮะโอเค เข้าไปนะฮะ โหลดได้ตาม Play Store นะฮะแอปนี้โอเคเข้าไปแล้วก็ออกแม่งเลยนะฮะโอเคออกเสร็จปุ๊บ นะฮะ โอเค ให้คุณเข้า Minecraft นะฮะหรือ Block Launcher แล้วแต่นะ แล้วผมก็มีข่าวร้าย <laughs> ข่าวร้ายโอเคนะฮะข่าวร้ายก็คือว่า โลกของเราหายไปนะคะเพราะว่า เพราะสาเหตุที่ผมเอาไปซ่อมนะฮะก็เพราะว่า ผมใส่รหัสนะฮะเข้าไปในเครื่อง แล้วแม่งเสือก จำไม่ได้นะฮะโอเคมันก็ reset เครื่องนั่นแหละฮะ บางคนที่ดูผมนะฮะอาจจะเคยเป็นนะฮะโอเคนะฮะเคยเป็นใช่ไหมฮะก็ต้องเอาไป reset เครื่องนะฮะ มันก็หายหมดบางส่วนมันก็หายหมดแต่ผมก็ภาวนานะตอนที่เอามาจากเอามาไว้บ้านนะฮะเพราะว่าที่อยู่ตรงซ่อมไม่มี Wi-Fi นะโอเคศูนย์ซ่อมไม่มี Wi-Fi นะ ก็มาที่บ้านบ้านมี Wi-Fi นะฮะโอเคเข้ามาปุ๊บโหลดมาครับปุ๊บ พอ reset เครื่องใช่ไหมฮะ มันก็จะไม่มีอะไรเหลือแอปอะไรไม่เหลือนะฮะเหลือแต่แอปที่เขาติดตั้งมาตอนใส่ครั้งแรกนะฮะโอเค ใช่ปะครับ ก็ มันต้องมี บางแอปที่หายนะฮะก็ นะครับหายครับพอเปิดเข้ามา ตะลึงเลยฮะตะลึงนะ <laughs> ร้องไห้น้ำตาเล็ดเลยฮะตอนนี้ทำใจได้แล้วฮะ โอเคผมจะทำซีรีส์สกายบ็อกใหม่นะฮะ มา โอ้เจ็บใจเหลือเกินนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวค่อยดูนะฮะสกายบ็อกนะสกายบ็อกซีซั่น1โอ้โหอะไรแบบนี้นะซีซั่น2นะยังไม่ทำสักทีนะผมตอแหลนะ <laughs> โอเคนะฮะก็เข้าเรื่องเลยนะฮะโอเคก็ Minebot นะฮะเข้ามา Minecraft เสร็จนะฮะเข้ามา Minecraft เสร็จ New นะคะกด New แล้วก็ Creative นะฮะไม่ต้องเอา Survival นะมันทำไม่ได้นะตั้งชื่อโลกนะชื่อว่า วิกกึกกึกกึกอะไรนะฮะ Subscribe จะ I D I R นะฮะโอเค adventure อะไรของมันนะฮะโอเคช่างมันนะกด first นะฮะแล้วก็ get world นะฮะโอ้ไอ้เหี้ยแบบมันจะขึ้นแบบนี้นะฮะ Hello Hello what will you like to do นะฮะก็ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็เฮิร์บนะฮะไม่ต้องมีทับนะฮะโอเค แล้วทีนี้มันก็ มีนะฮะผมจะเริ่มคำสั่งแรกนะคำสั่ง dig นะฮะ dig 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 นะฮะ dig dig โอเคนะ dig ก็คือโอ้โหอวัยวะเพศของผู้ชายนะฮะโอเค ต่อไปฮะแล้วก็Please go the starting นะฮะก็ให้มันไป checkpoint นะฮะตรงไหนจะสตาร์ทนะฮะผมเอาตรงนี้ตรง spawn เลยนะ spawn อะไร spawn นะแล้วก็กดสตาร์ทตามที่มันเขียนอะเขียนไว้ตรงนี้เลยฮะโอเค มัน lag วะ <laughs> ขนาดบางเครื่องนะเว้ย สตาร์ทโอเค มันก็บอกว่าไปจุด red เลยนะจุดจบนะฮะเราก็ทำให้ตกเราก็ต้องทำให้ตรงนะฮะโอเค โอเค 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 ขอตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้นะฮะโอเค ตรงบอกว่าช่างมันนะฮะได้5โลฮะโอเคก็กวนว่ะ red นะฮะ END นะฮะโอเคมันก็ถามว่า how many block deep shall I dig นะฮะก็คุณต้องการ ให้ขุดเท่าไหร่โอ้โหแขกแหลกเลยครับแขกอะไรล่ะโอเคฮะผมจะเอา50พอนะฮะเพราะว่าบล็อกอันนี้ฮะตัวในบล็อกนะที่จริงมันมี skin นะฮะแต่ว่าผมไม่เห็นมันมี skin นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ลง skin นะณจุดนี้นะโอเค ตอนนี้ก็รีบลงแอปอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันแอปหายหมดนะแอปอะไรล่ะ <laughs> Happy View Happy View ไม่ใช่แล้วนะคะโอเค โอเคมีใครมาถามว่าผมกระเทยไม่ใช่นะฮะเราเป็นผู้ชายแท้นะครับ เสียงหล่อที่เจนะฮะโอเค โอเคนะฮะก็ พอแบบนี้แล้วนะฮะให้คุณจะเติมบล็อกนะฮะก็กด fill นะ L เดี๋ยวให้คุณกด help ก่อนนะฮะ LV นะฮะ help มันก็ถึงว่า มันจะมีคำสั่งของมันนะ นี่นะ FILL นะฮะ FILL แล้วมันก็จะถามว่าพีทอะไรพวกนี้นะฮะ ให้เอาตรงข้ามนะฮะโอเค ใช่ป่าวะ order color อะไรแบบไม่ใช่นะฮะโอเค ตรงนี้ป่าวะ นี่นะฮะใช่ป่าวะ อ้าวจำ แบบว่า มันคืออะไร กำแบบนะฮะ <laughs> มันใช่ป่าวะ หรือว่าลืมเอาใหม่นะฮะกด fail นะฮะ fail อะไร อะไรอะ F I L L โอเค พี่ก็แบบมันให้แตะนะฮะอันหนึ่งนะฮะโอเคแตะตรงนี้อ้าวไม่ใช่นะฮะอันนี้ผมก็งงมากเลยนะฮะ นี่อ้าวใช่ป่ะอ้าวอี ช่างมันนะฮะของผมรู้สึกว่าจะไม่ได้หรือเปล่า สำหรับใครที่รู้ เยอะกว่าผมนะก็คอมเมนต์ได้นะฮะตอนนี้ผมงงมากเลยนะงงกับชีวิตนะฮะเพราะว่า ชีวิตตู่นะฮะแม่ง <laughs> เอ้ยจำอะไรไม่ได้ไม่ใช่จำอะไรไม่ได้หรอก แต่แม่งรู้สึกเศร้ากับ การ reset มากนะฮะช่วงแรกๆก็จะ reset เครื่องมันก็เศร้านะฮะโอเคต่อไปนะฮะเป็นคำสั่ง record คล้ายๆอัดนั่นเองนะฮะ recorder นะฮะใช่ป่ะ ไม่ใช่นะฮะโอเค record เรดิอ๋อ เอาใหม่นะฮะ เราชื่อสตีฟเหรอวะ เอาใหม่ดีวะ ไม่ได้ชื่อสตีฟเว้ย Oh no GME Games CH เอาชื่อเดิมแหละฮะโอเค ต่อไปนะฮะก็เป็นคำสั่ง record นั่นเองนะฮะ ลองพิมพ์ help ใหม่ดิ โอเคนะฮะก็เป็น help แล้วก็ record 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 นะฮะก็อัดนั่นเองนะฮะ โอเคมันก็จะแบบว่า recording stop อะไรพวกนี้นะโอเค ให้ คุณเอาบล็อกที่ต้องการ record นะ ผมจะเอาเป็น TNT นะฮะโอเคผมจะล้างโลกนี้นะฮะโอเคให้มันสะอาดนะฮะโอเคทุยโอเคไปหาจุดที่จะเอาห่อนะฮะโอเค ให้คุณวางอย่างนี้นะฮะโอเค ไม่ต้องวางตรงกลางก่อนก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณนะผมไม่วางนะฮะโอเค โอเคโอเคนั่นแหละเป็นฝรั่งแล้วนะเนี่ย โอเค ฝรั่งมาเมืองไทยนะฮะโอเค โอเคนะฮะเสร็จแล้วแล้วก็กด replay นะให้ขยับออกมานิดนึงนะ ซับเขตเรานะฮะถ้าคุณอยู่ในเอาชีวิตรอดนะฮะ ไม่รู้มันได้เปล่ามันจะเป็นมันได้แค่ครีเอทีฟนะฮะถ้าคุณอยากสร้างเมืองสร้างเมืองอะไรก็สร้างนะฮะโอเค ก็เย็นสบาย <laughs> เปิดพัดลมมาฮะ บ้านมีแอร์แล้วไม่ขี้เกียจเปิดนะฮะโอเค replay นะฮะถัดไปมันก็ถามว่า how many times shall I repeat แต่ถ้า repeat เลยเหรอ คุณต้อง pattern เท่าไหร่นะฮะผมเอา100ไปเลย หรือเอาไม่เอาพันเลย เอาพันแม่งเลย นี่นะคะว้าวโห โอ้โห โอ้โห มา มา โอ้โห แทบบินไม่ทันเลยนะ เพราะว่าเราออกตัวช้านะโอเค What the fuck you must be นะฮะ สำหรับ ใครที่อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะโอเคไม่โคตรสูงน่ะ อ้าว อ๋อ มันต้องเติมตรงนี้ด้วยนะคะ ผมไม่เติมนะคะแต่แล้วแต่คุณนะฮะ รู้สึกว่าสร้าง map ได้เลยนะ โอ้โหตาลายมากครับ โอ้โห อ๋อน่าจุดนี้ เราจะไปทำการล้างโลกกันนะฮะ เย้นะฮะ โอเค ไม่เหมือนนะฮะไม่เหมือนที่เดนะฮะ โอเค กด เตรียมตัวแหลกได้นะ one two three โอ้ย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 กระดาษมาไกลนะโอ้โอ้กูตายแน่นอนไอ้ที่ คุณผู้ชมครับ คุณว่าไหมครับ มันจะหลุดไม่นานนะอ้อย เครื่องกู เครื่องกู ผมคำเตือนนะคะ ก็ใครเครื่องไม่ดีก็จะเป็นแบบผมนะฮะ โอเค อ๋อเมื่อไหร่ความยาวของอันนี้อ้าวเหี้ยเลิกมาเดินไม่ได้เลยทีเดียวนะ โอ้โหเอ้ยเออ โอ้โหกับสปาเลยไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูความอลังการนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นคำสั่ง replay นั่นเองนะฮะ โอเค D E L A นะฮะ อ้าว replay ไม่ใช่ replay เนี่ย เอาใหม่นะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูคำสั่งนะอ๋อ อ้าวมันดูคำสั่งไม่ได้ไอ้กรรมนะฮะ โอเค ก็มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอเค แนะนำนะฮะ แนะนำนะฮะ โอ้โห เสียงมันโคตรดังนะ โอเค ก็สำหรับ Minebot นี่นะก็เป็นเข้านี้นั่นเองนะฮะ โอเค มาอ่านมา10 นาทีแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะปุ่มสีแดงๆได้ล่างคลิปนะฮะ โอเค ก็อยากติดต่ออะไรก็ติดต่อมาได้นะฮะ ทาง Facebook อะไรมาที่บอกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะฮะ โอเค ก็ คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิป Skyblock นะฮะ โอเค <laughs> โอเคนะฮะ ก็ คลิปหน้านั่นเองนะฮะ Skyblock นะฮะมึงบอกกี่รอบวะเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์ กำโอเคนะ กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ย